วันนี้เราก็จะมาทำคลิปแกะพัสดุกันนะคะ วันนี้ก็จะมาจากร้านนี้เลย เห็นไหม นี่นะคะ ก็มาดูกันนะคะว่าพี่ได้ลายไหนกันบ้างนะ ก็คือพี่สั่งเคสไปนะคะเก็บปลายทางเนาะ โอเค มาดูกันเลยนะคะ 1 2 3นี่นะคะ อันนี้ก็คือเรากรีดไว้ก่อนหน้านั้นแล้วนะคะ อันนี้จะเป็นฟิล์มของโทรศัพท์นะคะ เอาซื้อมาไว้เปลี่ยนเนาะ แล้วก็ต่อมาเนาะจะเป็นเคสนี่ อันนี้จะเป็นของ iPhone 6s Plus นะ แล้วก็จะมีเป็นของ vivo Y85 นะคะ นี่ คือบอกเลยนะว่า เครื่องเดียวเคสมาเพียบเลยจ้ะแม่ เอาจริง คือเก็บกด หาลายน่ารักไม่ได้ แล้วคือไปซื้อตามห้างราคา 150 100 แล้วก็คือมันก็จะไม่มีลายแบบนี้ด้วย ก็เลยเก็บกดสั่งมาทีเดียว เครื่องเดียว 5 อันเลยจ้า ประมาณนี้นะคะ ไปแล้วนะ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บจุ๊บ